มาร์กอยู่ไหนอะชึบอ้าโอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้กับอยู่กับอยู่กับ
อืมสวัสดี
Minecraft อีกเช่นเคยอยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอด วันนี้เรามาอยู่กับ
ตกลงไป
ใครกับผม
เออมาร์กี้ไง
ว้าว
รู้ไหมมันลึกแค่ไหนนั่นเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
เออ ชิบหายแล้วมาร์คกูอยู่ไหนก็ไม่รู้
เกิดใหม่เกิดใหม่แต่ ถ้าตัวตายแล้วเกิดใหม่เพื่อน
กูกูกูเยอะ อ่ะอ่าผมมองไม่เห็น
ไปขึ้นมาทีพีมากูติดโง่
ไม่อ่ะกูจะทับ K I L L Bear you days
เพื่อ
เฮ้ย
เพื่อ
คุณแก่ครับสวัสดีครับ ซึ่งเราจะเอามาชีวิตเราใหม่กันใช่ไหมมาร์ค
ใช่ไม่ไม่ใหม่อะทำเป็นอีกคลิปหนึ่ง เป็นอีกเซิร์ฟหนึ่ง
ไม่เราจะเอาชีวิตรอดแบบใหม่ๆเลย
อ่าแล้วเซิร์ฟนั้นนะ
ซึบซึบเก่าก็ ก็มันโกงเกินน่ะ
ใช่เพราะมึงโกง
ซึ่งเราจะเอาชีวิตรอดใหม่ก็ใช่ไหมใช่ไหมครับคุณมาร์คผม
อืมใช่
เราจะเอาชีวิตรอดแบบใหม่ๆแบบไม่ต้องโปรฮิหาอะไรเลย โอเคเราต้องสร้างบ้านให้ได้สักหลัง
แต่แต่เซิร์ฟมึงชื่อ game mode เนี่ยนะไอ้สัส
ใช่เชื่อผมเออมาร์คเนี่ยมาร์คก็ได้บ้านแล้วมาร์คนี่ไงบ้าน
เออดีว่ะ
นี่ไง โอเคครับ ซึ่ง skin ของผมนี่ครับผมมีไมค์อยู่ข้างๆไม่เชื่อ
คุณ
มาร์คหายไปดิมาร์คกูมีไมค์ไหม
กูเห็นแล้ว ไหนไหนไหนตรงไหนที่มึงบอกตรงนี้
เออตรงนั้นแหละ มาร์คกูเริ่มหิวแล้วมาร์ค
ฮะ
กูอยากตายอีกครั้งหนึ่งว่ะมาร์ค
อะไรนะ เพื่อ
ชึบ โอเค
เพื่อมันจะตายใหม่อีกครั้งเพื่อ
เดี๋ยว เราต้องตัดไม้กันก่อนนะครับผม
ตรงนั้นปลูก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  ปลูกอ้อยเอ้ยทำ ตรงนี้ก็สวยเลยดู
อืมนั่น นั่นคือบ้านใช่ไหม โอเคตัดไม้กันก่อน
เป็นหลุมเป็นหลุมเลี้ยงสัตว์ไว้แล้วกัน
ตัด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 
เอาไว้เป็น
ซึ่งเราจะเอาเอาชีวิตอยู่ในถ้ำกันก่อนแล้วกันนะ
เป็นหลุมเลี้ยงสัตว์ไว้
ซึ่งเราก็ถึง part ที่เท่าไหร่ไม่รู้ผมจะทำถึงที่สองร้อยสามสิบนะครับผม
คุยเลยเซิร์ฟแรกมึงยังไม่ทำถึง
จริงๆเซิร์ฟแรกนั้นก็แบบเอาใหม่แล้วกันเนาะแล้วขอมาเอาชีวิตแบบใหม่ๆใสๆกันก่อนนะครับ
ด่าแม่งเลยไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่ทำอันเก่าให้จบด่าแม่งเลย
อย่าด่าก็ผม
จบ ด่าแม่งเลย
ทำไมพี่ถึงไม่ไลฟ์
dislike แม่งเลย
stream สดก็เพราะว่าผมไลฟ์ไม่ได้นะครับ
เพราะมึงโง่ไง
อีเมลมันมีปัญหาครับผม
งั้นมึงจำรหัสไม่ได้ไง
ผมเออใช่ครับผมจำรหัสไม่ได้
อีโง่
ใช่ผมมัน noob
ไม่ได้ด่ามึงรู้ตรงไหนกูด่ามึงโง่
มาเลยกับกูมาฮะ มาเลยกับกูมาวะ
ไม่กูไม่ทันไหนในโทรศัพท์
เหรอ
อืม
โอเคได้ pickaxe แล้ว โอเค
โอ้พระเจ้ากำสร้างที่
อะไร
โอ้
โอเคชึบ ซึ่งเราจะสร้างบ้านให้เสร็จ ใน part นี้ให้ได้ ในการมาร์คสร้างนะครับผมจะไม่สร้าง
มากำ ขุดหินให้กูหน่อยสามอัน ไอ้กำจะมืดแล้วสัส
เออ เฮ้ยมาร์คไปฆ่าแกะรอเลยเพื่อน
ไม่
โอเค
กำขุดขุด ขุดหินมาให้หน่อยสามอัน
นั่นนะเอานั่นนะหิน
กำลังไปแป๊บนึง กูติด
โอเคได้ pickaxe มาแล้วอู้เป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยครับท่านผู้ชมถุย
วางเตาเผาซะสัก
กูไม่ขุดหิน ออกเออมาร์ค
อะไร
กูจะบอกให้มึง bug
ยังไงไหน
มึงหันมามึงหันมาที่กูดิ แล้วมึงดูมือกูดิ มือเป็นอย่างนั้น กูอัปเดตใหม่
เออ
ดีแฮะ
คือมันกำใช่ไหมไอ้กำกำมึงดู
เออกูทานแล้วมาร์คกูทานกูทานกูทาน
แม่งเป็นรูปนิ้วนั่นเลย นิ้วกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ถ้ามึงมาดูดิ
อันหนึ่งไม่ว่างกำลังกำลังขุด สามมาร์คมีอาหารไหมมาร์ค
ไม่มีมั้ง
เอาดีๆนะเฮ้ยโอเคเจ็ดแปดเก้า กูถามดีๆนะมีอาหารไหมฮะ
มี
เกียน
สองอัน
โอเค
โอ้ทอดยี่สิบสี่อันเยี่ยมเลย
มาเร็ว แม่งซึ่งบ้านเราก็เหล่งเทงสุดแล้วก็ได้บ้านแล้ว ชึบเก็บ
ไอ้สัตว์ลงไปกูจะขุด
มาเลยกินล็อกชุบชุบชุบ
เอเอาเหี้ย
ย่อ
อืมขอทอด
โอเคจุดในบ้านด้วยมาร์คเดี๋ยวซอมบี้เกิดเฮ้ยแอปเปิ้ลโอ้ แอปเปิ้ลลูกพ่อ ซอมบี้เกิดแล้วช่วยด้วยซาร่า
ไม่ไม่ใช่
แล้วแม่ map ไปเป็นอย่างนี้โอ้โอ้โอ้ โอเคมันตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือบ้านใช่ไหม
มันคือที่อยู่อาศัยชั่วคราว
ใช่ โอเค
เดี๋ยวกูตรงนี้แม่งเป็นบ้านแม่ง
โอ้ โอเคชุบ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 โอ้ยโทษที แล้วมันไม่ขุดไอ้ไอ้ไอ้หานี่ออกก่อนละ ขอมาการซอมบี้หน่อยชุบ โอเค แล้วก็ได้บ้านมาแล้วครับทุกผู้ชม เอานี่มาเผาดิ เอาหินหยาไปเผามันจะได้อะไรวะ
ไม่เห็นเรียบไงโง่
เออจะไม่ได้ ไม่ค่อยได้เล่นนาน
เห็นเรียบเอาไปทำสแลบไป
เล่นแต่ Overwatch อย่างเดียว
ชอบ skin จังแล้ว skin นี่เหรอ
ไม่หรอกอัวชอบเองฮะ โอเคสร้างบ้านเสร็จ ซึ่งก็ยังบั๊กอยู่นะ เราเลยไม่บั๊กแล้วอย่างเงี้ยบั๊กแบบเวลาเปิดของเนี่ย มามันชอบ delay อย่างงี้มาร์คดูนะ มันจะ delay ได้ไง มาร์คมีอะไรบ้างเนี่ยเผาอะไรอยู่ฮะ
ไม่ได้เผาอะไรครับของ
โอเคแล้วเราจะมาทำหิน อะไรสักอย่างเดี๋ยวไปหาแกะดูดิ กูไปผจญภัยแป๊บ
เก็บของไป
เก็บเก็บทุกอย่างแม่งก็เก็บเก็บดีเก็บ ซึ่งเราจะเอาไปแค่ดาบ กับแอปเปิลไม่ เราจะไปล่าแกะ แกจ้าไม่ต้องเป็นห่วงจะรักพุ่มพวงว้าว creeper
ไม่ตายก็บุญแล้ว กำอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฆ่าแกะอย่าเพิ่งฆ่าแกะ
กูไม่ได้ฆ่าทีนี้กูกำลังจะมาซ่อมดินเนี่ย
เออเนี่ย เดี๋ยวไปหาเหล็กก่อน กำมาลงเหมืองมา
ไม่กูจะซ่อมบ้าน
แล้วแต่
โอเค
อ่านี่ไงเจอเหล็กแล้วไม่ต้องไปไกล
วิวว้าว เกือบตาย มาร์คมีอาหารไหมมาร์ค
ไม่มี
ขอร้อง มีอาหารไหม
ไอ้กาม
อย่าฆ่ากูกูใกล้ตายแล้ว
ไหนมันกระโดดลงมาทำไมล่ะเศษ
กูจะขึ้นยังไงเนี่ยเงา pickaxe อีกอันหนึ่งไหม
มันมาขุดใหม่ใหม่ มันลึกมากลงไป อ๋อมันเป็นน้ำลงมาอย่างนี้
โอ้ โอ้ มาร์คกูจะฆ่ามาร์คฆ่ากูดิมาร์ค
อู้อู้กำกำ
อู้
อู้
กูไม่ด่ามาร์คอย่าพึ่ง
ดูดูดูมัน มันใส่ชุดโซ่มาเลย
โอ้กูจะตายแล้วบอยซาร่ากูจะตายกูจะตาย โอเคฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เราไม่สามารถต่อสู้ในความมืดได้ไอ้กำมัน drop อะไรมาบ้าง
กดชุดโชว์เพื่อน
ชุดโชว์ทั้งชุดใช้ ทั้งชุดไหม
ฮะไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ต้องชุด
ทั้งชุด ได้อะไรมาบ้าง
รีบไปเอาไม่ได้ไปเอาไปขุดไป
ไอ้สัส
ขุดขุดโอเคขุดไป
ไหน
กูจะขึ้น
ไหนดูดิใช้
อ่ะ
มึงได้ชุดโซ่อะไรมาบ้าง
เนี่ยมาร์คโซ่โซ่ธรรมดามาร์คเป็นโซ่ธรรมดา
ได้ได้แค่เสื้อ
ใช่ โอเค เราจะมาลงเหมืองเอ้ยมาร์คก็เจอเหล็กแล้ว
กูเจอก่อนมึงอีก
แต่ก็ไม่มีที่ขุดมา
แป๊บนึงกูทำ
กูจะขึ้นไปมาร์คมึงฆ่ากูให้ตายดิ
ทำไม
กูจะขึ้นไปด้านบนเลยกูก็จะลงมา
เพื่อ
เถอะนะมึงฆ่ากูให้ตาย
แป๊บนึง เปลืองเวลาขุดทาง
เออ เอาฆ่ากูซะ มันกูจะฆ่ามึงนะ
กูมีดาบหินกับ
โอเค ไม่สักกู ฆ่ามึงดีกว่าเยอะย่อย่อ
กำไอ้กำ เอากำเล่นกู
โอเค มาก็เดี๋ยวมาไปทำงาน แป๊บหนึ่ง ชึบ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  แล้วมันขึ้นยังไงเนี่ย ชึบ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  ชึบชึบเอาชิบหาย โอ้ชิบหายแล้วเราต้องขุดเอานะครับ โอเค ผม live stream ไม่ได้หรือเป็นอะไรก็อีเมลมัน ไม่ใช่อะไรนักหนาฮะมาร์ค กูบอกให้มึงฆ่ากูให้ตายเร็วๆชึบ
โอ้ยแป๊บนึงกูขุดทัน
ว่าเราลงมาด้านล่างให้ตัวเฮียให้ตัวตัวอะไรสักอย่างฆ่ากูตายแล้วเล่น
ไม่มันเปลืองของกำขึ้นมา
กูขอ pickaxe หน่อยเร็วๆ อย่าฆ่ากูให้ตายอย่าอย่าเพื่อน
ไหนมึงบอกมึงจะให้กูฆ่า
เออ โอ้ creeper creeper มันจะระเบิดแล้วไอ้หาแม่งกูเกิดมาไม่เจอ creeper เดี๋ยว
โอ้โหเหล็กอย่างเยอะ อย่าบอกมึงเกิดแล้วมึงก็โดน creeper ระเบิดอีกทีหนึ่ง
creeper ไม่กูกำลังสู้กับมันอยู่ creeper อย่าอย่าอย่าระเบิด creeper อย่าระเบิดโอ้โอ้โอ้
ตูมในที่สุดกำก็ตาย
เออ
<laughs> ระเบิดสองรอบอะ
ไม่ทนไม่ไหวแล้วมันก็ปรับตอนเช้าแม่ง
อืมเหล็กเมื่อกี้อยู่ไหนแล้ววะกูเจอ
ตอน ตอนผมอนุญาตนะครับผม มันมันมันแหลกอย่างนี้เนี่ยโอ้ตัวเกมใหม่ แม่งอ่ะเช้าแล้วแม่งไปซ่อม โอเค แม่ง creeper แม่ง ทำไม นั่นไง creeper นายทำงี้ฉันจะฆ่าทุกตัวเลย ตัว creeper โง่ creeper โง่
โอ้พระเจ้าเหล็กอันเดียวเนี่ยมาให้กูทำไม
creeper creeper โง่ I I am the creeper โง่ แม่งลง
เอ๊ะแมงแมงมุมวิ่งผ่านเมื่อกี้
กูก็เจอในมุมเนี่ย แต่ก็ไม่มีของ
ไหนๆก็เจอแมงมุมฆ่าแม่งเลยแล้ว
เออแล้วจะทำธนูแล้ว
เขาโคตรเร็วเลย
เออเรื่องของมึง บอกคำเดียวมาร์คเรื่องของมึง
เขาเลยอยู่
โอ้นี่มันแมงมุมนี่มันแมงมุม
ข้าถึงจะตาม
กูต้องขุดดินด้วยนะ
ใยทำไมมึงไม่ drop ใยเล่า
เกิดไปรู้ไหมฮะ
มัน drop แต่ตาเนี่ยปกติมันต้อง drop ใยด้วยไม่ใช่เหรอ
ก็บางตัวเลยไงมาร์คบางตัวมันจะ drop ด้วย
ไอ้นี่ท็อต เดี๋ยวขุดถ่านชุดนี้ครบเดี๋ยวก็อะไร
ก็กดคูดเวเริ่มมันเป็น no limit เฉย
ก็แกมัน noob ไง
อ่ะบัตรเรียนสามเลยอ่ะ
โอ้นี่มันอะไรเนี่ยโอ้หิน ดินดินชุด
เขามีแต่ควิกเพย์อันนี้คุกเพย์
โอ้ยจังเลย
อะไรคือคุกเพย์
มาร์คกูต้องเคลียร์บ้านแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันสูงตัวเลย
มาร์คเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นเอาไปสร้างบ้านเลยนะมาร์ค
ฮะ
สร้างบ้านเลยไปเป็นแบบบ้านอยู่ในถ้ำอ่ะ แบบเอาไปให้มันดีกว่าเดิมอ่ะ
อืม
เข้าใจที่กูพูดไหมเนี่ยฮะ
เข้าใจเลย
กูนึกว่ามึง
กูกำลังขึ้นไปกำพร้อมกับเหล็กสิบห้าอัน
ขอให้มึงตายเพื่อน
เดี๋ยวกูออกเกมไม่เป็นไร
เอ่อ ออกเกมปุ๊บแม่งกูไม่ได้ของเลย
เดี๋ยวกูก็ไปเปลี่ยนชื่อต่ออีกทีนึง
แม่งกูจะกูก็ต้องมานั่งไอ้นี่มา
นั่งเลย
นั่งทุบดินเนี่ยเอามาซ่อมบ้านโอ้ให้ตายเถอะซาร่า
เหล็ก เจอเหล็กระหว่างทางอีกก้อนหนึ่ง
มันเจออะไรดีป่านนั้น ขึ้นมาเลยมาร์ค โอ้โอ้โอ้แหลก โอ้มันกูใช้ที่แบบนี้มันแหลก
เดย์ไนท์อันละ
ไม่ใช้ที่แบบนี้มันโคตรแหลก
กูไม่แหละ
โอเคขุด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 
คุ เนี่ย ทำทางเดินลงไปสู่เมือง
ไม่ได้ค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำ
เฮ้ยมีตัวติดแท็บด้วย
เสร็จละ
เออเรื่องของมึงแม่งเงียบๆหน่อยได้ไหมฮะ
มึงไอ้สัส
กูต้องพูดไง มันจะเป็นคนใบ้เหรอ
โอ้ยกูรำคาญ
มาเอาชุดชุดชุดโซ่กูมามา
ไม่ไม่ใช่ของมึง
เอากูจะฆ่ามึงตายนะมา
ไม่
โอเคอยู่นั่นใช่ไหม
จริงๆอ่ะกูเป็นคนฆ่าซอมบี้ตัวนั้น
มาร์คจะเอาไหมมาร์คกูจะ มาร์คจะยอมไหมมาร์คกูกดนะมาร์คมึงเอาคืนกูมา
กูกดดิเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่เล่นหรอกเนี่ย
หันมาหน่อยดิ มันเปลี่ยนตัวให้เลยเหรอ
เออ ใช่
รำคาญนะอยู่นี่เงียบได้ไหมฮะเวลาเล่นนะฮะ
ก็เราอยู่ใกล้เปลี่ยนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
กูเจอพี่แจ้ว่ะ
มันก็ออกเกมดิ
เออไอ้โง่ไอ้ noob แกมัน noob
เขาไม่ได้เล่น no limit นะเนี่ย
โอเค
ก็มันไม่ใช่ no limit ไง
มากูขอชุดโซ่มานี่ โอเค
ไม่กูมันฆ่ามันกูจะเอา
อืมได้เหล็กมาไหม
ยังไม่ได้เผาเหล็กเลย
มันก็เผาดิ
เดี๋ยวกูเผาหินก่อน
หินกูอยู่ที่กูเนี่ย กูขอคราบดาบแป๊บ
ครับเตาด้วย
ไม่พอเขาต้องการอีก โอเค เราจะมาฆ่าตัวตายกัน ฆ่าที่ไหน โอเคเราจะมาฆ่ามาเพื่อเอาชุดโซ่กันนะครับ ถุย โอเคได้มันกันแล้ว กูไปหาแกให้มาร์คแล้วแม่งใครเอาหินเรียบไปวะ
กูไง
จะเอาไปหาแม่ง
กูไปคราฟสแลบ
ไอ้สัตว์นี่ มันเปลืองอ่ะจะบอกให้ โอเค เอามาดิเออเอามา โอ้ โอ้
อะไรมึง
<laughs> โอเคสร้างเตาเผาอีกอันหนึ่ง ถุยไม่สร้างหรอก เราเป็นเด็กเกรียนสายเกรียนเราจะไม่สร้าง เอามา ทำอะไรฮะ
นี่มากกดตัวอะไรเปลี่ยนตัวนะ ได้ใช่ไหม
ตัวเฮ็ดไอ้ควาย
ตัวนั้นไม่กดไม่ได้
ก็แกมันนูบโอ้สวัสดีเพื่อนทำไม skin นายมัน กากจัง มือหูฟังสิมันดูรุดูทุยมาก โอเค เดี๋ยวก็เราก็จะมานั่งสร้างบ้านกันใช่ไหมมาร์คนอกคลิป
อืมใช่ อืมไม่
ไม่ นอกคลิป ก็เดี๋ยวคลิปที่ไว้ที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไม่ไม่ต้อง
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด
ไม่ไม่ต้อง
subscribe กันด้วย
กดกระดิ่ง
เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันด้วยและกับขอบคุณที่รับชม
ไอสัตว์เคลียร์คำ
ลาก่อนสวัสดีครับลาก่อย